สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ คลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาวิเคราะห์และพูดคุยถึง การประลองคู่ที่7 ฮาเดส คนอวดเมียปะทะจิ๋นซีขยี้เทพมารผมต้องขอบอกเลยนะว่าการมาของฉินซีนั้นไม่ธรรมดา เพราะแกเปิดตัวอย่างห้าวเขย่าวันฮาร่าเลย ทางด้านของฮาเดสคนอวดเมียนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ผมเนี่ยต้องกราบขอประทานอภัยเลยนะถ้าหากแซวตัวละครที่พวกคุณรัก คือทุกท่วงท่าของป๋าฮาเดสเนี่ยจะต้องตะโกนชื่อเมียตลอด เข้าใจแหละว่ารักมาก ไม่ตะโกนชื่อเมียแล้วเฮียไม่มีแรงตี นี่แหละความลับของฉัน งั้นผมขอเปิดด้วยฉินซีฮ่องเต้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตัวละครตัวนี้นั้นมีอะไรให้เราพูดได้เยอะเลย จากในตอนที่ 57 เนี่ย การย้อนประวัติของจิ๋นซีส่วนหนึ่งทำให้ทุกคนต้องร้องว้าวกันเลย นั่นคือการย้อนถึงศิลปะ 5 วิถีของฉินซีฮ่องเต้ ซึ่งศาสตรา 5 อย่างเนี่ย ฉินซีก็ได้มาจากเทพมารซือโหยหลังจากที่พิชิตได้และช่วยให้แผ่นดินจีนผ่านพ้นเงื้อมมือมาร ผมลืมบอกไปเลยว่า เทพมารซือโหยนั้นจัดอยู่ในปกรณัมเทพของจีนด้วยนะ แถมตัวของฉินซีเนี่ยยังมีความลับอีกด้วย ทั้งดวงตา แถมรอยที่เหมือนตะขาบอีกด้วย หลังจากฉินซีพิชิต6แคว้นเสร็จ ก็เดินทางไปพบกับซือโหยและปะทะกัน ประเด็นคือฉินซีเนี่ยสู้ด้วยวิทยายุทธมือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออภัยเลย เพราะว่าไม่ทราบจริงๆว่าจินซีนั้นใช้ศิลปะการต่อสู้ชนิดใด ถ้าให้ผมเดาเนี่ยคงเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ลอกเลียนแบบท่าทางของสัตว์ต่างๆ แบบในซีรีส์จีนนิยายจีนอะไรทำนองนี้ แล้วก็ต่อยอดมายังยุคสมัยใหม่ อย่างเช่นพวกมวยไทเก๊ก ในตอนที่ 57 เนี่ยได้แฝงสิ่งมหัศจรรย์ของฉินซีเข้าไปด้วย นั่นคือหุ่นดินเผาในโลงศพที่ฉินซีนำไปเกรียนใส่ซือโหยถึงแม้ว่าฉินซีสามารถคว่ำซือโหยได้ แต่มังงะก็ไม่ได้เฉลยนะว่าจินซีปราบซือโหยได้อย่างไร และฉินซีฮ่องเต้เนี่ยก็ได้นำ5ศาสตราของซือโหยมาต่อยอดเป็นของตน แต่ก็บอกเป็นในๆแหละว่า ตอนที่ฉินซีเอาชนะซือโหยนั้นฉินซีได้ถอดผ้าปิดตาออก ซึ่งความลับน่าจะอยู่ที่ดวงตาของฉินซีฮ่องเต้และถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยความสามารถจากพลังเนตรของฉินซีนั้น น่าจะมีความสามารถในการสะท้อนการโจมตี ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ใครที่โจมตีเข้ามาผู้ที่โจมตีจะเป็นฝ่ายถูกฆ่าซะเอง ความสามารถเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกับโคงะเกนโนสุเกะจากเนตรสยบมารซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะว่าจะเป็นพลังเนตรนี้ ซึ่งในตอนที่56 ฮาเดสก็โดนสะท้อนการโจมตีจนด้ามหอกของตนเองนั้นปักเข้าไปที่อกเลย ถึงแม้ว่าจินซีจะยังไม่เปิดดวงตาก็เถอะ แต่ว่าจินซีนั้นมีการต่อสู้อยู่5แขนง และเกราะก็เป็น1จาก5ศาสตราของจินซี ก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแหละว่าพลังเนี่ยคืออะไรกันแน่ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงคงไม่ได้ นั่นคือการตามหายาอายุวัฒนะ ซึ่งการตามหายาอายุวัฒนะของฉินซีฮ่องเต้นั้น คือการเดินทางมายังทิศตะวันออกจากแคว้นฉินก็เหมือนกับการที่ฉินซีไปพบกับซือโหยซึ่งก็เดินทางมายังทิศตะวันออกเช่นเดียวกันซึ่งผมขอเดาว่าฉินซีอาจจะพบโอสถอะไรสักอย่างจนทำให้สามารถโค่นซือโหยลงได้บางทีอาจเป็นพลังเนตรก็ได้นะหรืออาจจะเป็นรอยตะขาบบนแผ่นหลังและใบหน้าของฉินซีฮ่องเต้ซึ่งเหตุการณ์ที่ฉินซีตามหายาอายุวัฒนะเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังฉินซีรวมประเทศแล้วเช่นเดียวกับการไปพบซือโหยในมังงะนั่นเองสมมุติว่ามีพล็อตการตามหายานะ ผมคิดว่าคงคล้ายกับการที่เฮอร์คิวลิสกินแอมโบเซียของซุสนั่นแหละคือเป็นเพียงการคาดเดาอะนะไม่ต้องปักใจเชื่อกันแต่ว่าการป้องกันอันสุดแกร่งของฉินซีฮ่องเต้นั้นก็พังทลายลงเมื่อโดนท่าเพอร์เซโฟนีไททันของ hades คือแฟนคลับของ hades เนี่ยน้อยใจกันแน่ๆเพราะในคู่ที่7นั้น hades แทบไม่มีบทที่โดดเด่นอะไรเลยคือโดนรัศมีของฉินซีกลบหมดท่ามกลางศึกที่ดุเดือด hades นั้นเป็นฝ่ายบุกโจมตีใส่ฉินซีฮ่องเต้หอกไบเดนนั้นผสานเข้ากับตรีศูลของโพไซดอนทุกท่วงท่าการโจมตีจาก hades นั้นหมายจะเอาชีวิตทุกครั้งที่ hades โจมตีเนี่ยจะมีการระเบิดอากาศเกิดขึ้นทุกครั้งคือบอกเลยว่าสเกลพลังแกโหดมากแฟนคลับฉินซีนี่มีเสียวสันหลังวาบแน่ๆคือบทของ hades เนี่ยยังไม่ถูกเปิดเผยออกมามากเท่าที่ควรแต่ว่าระดับผู้ปกครองแห่งขุมนรกเนี่ยย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วคือในตอนที่57เนี่ยป๋า hades แกมีปณิธานอันแรงกล้ามาก ฉันน่ะจะพ่ายแพ้แกราชาแห่งมวลมนุษย์ไม่ได้ก่อนจะฟาดหอกใส่ฉินซีฮ่องเต้ลงไปนอนกองอยู่กับพื้นฉันน่ะ คือราชาแห่งยมโลกคือป๋าแกเท่มากผมนี่จับจอคอมแล้วยืนกรี๊ดเลย แมลงสาบเดินผ่านอะ <laughs> หยอกหยอกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะทั้งฝั่งของฉินซีฮ่องเต้เนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดการโจมตีใส่ hades เลยสักครั้งแต่จินซีก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับผ้าปิดตาที่ถูกเปิดออกและกล่าวว่าต่อกันเลยไหม ราชาแห่งยมโลกก็ดูหน้าของฉินซีสิสะทกสะท้านไหมล่ะและคู่นี้เนี่ยผมเดาเลยว่าน่าจะซัดกันอีกยาวเลยล่ะกว่าจะย้อนประวัติกันดูทรงแล้วคงสาหัสทั้งคู่แน่ๆจริงๆแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของจินซีฮ่องเต้ซะเยอะเนาะเพราะว่ามีการเปิดเผยประวัติมาส่วนหนึ่งแล้วทางด้านของ hades เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยประวัติออกมาเลยคาดว่าในตอนต่อไปเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยประวัติของ hades ออกมาบ้างนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเช่นไรก็คอมเมนต์บอกกับผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีลากันไปด้วยมีมแล้วกันนะ